สวัสดีค่ะเน็ตนะคะ วันนี้นะคะได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอโกวิทนะคะที่คลินิกนะคะ เพื่อที่จะทำฟิลเลอร์ปากกระจับนะคะพอดีว่าเน็ตไปทำที่อื่นมาค่ะ แล้วมันปากมันไม่ได้รูปค่ะ แล้วทีนี้ก็แบบเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกค่ะ เพื่อที่จะปรับรูปร่างทรงปากให้มันดูอวบอิ่มกว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแนท
สวัสดีค่ะคุณหมอ
วันนี้มาฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับ
ค่ะ
ปากของน้องแนทเนี่ยคือไปผ่านการผ่าตัดปากกระจับเนาะปากกระจับบนแล้วพอไปผ่าแล้วคือมันมีพังผืดหดรั้งแล้วก็พออายุเริ่มมากขึ้นนิดนึงปากมันเริ่มเหี่ยวมันเลยไม่ค่อยได้รูปทีนี้ก็อยากให้ปากมันดูอิ่มขึ้นถูกไหมครับแล้วก็อยากได้แบบสายเกาใช่ไหมสายเกาดูดซับนะครับสายเกาดูดซับคือยังไงก็คือมีติ่งกระจับบนนิดนึงแล้วก็ปากอิ่มนะครับแล้วก็มีตัวเป็น
ใช่ ใช่
W shape อยู่ที่ปากล่างเพื่อรับกับติ่งกระจับที่ปากบนนั่นคือสายเกานะครับอย่าลืมนะครับว่าลักษณะปากที่สวยงามคือ 1 ก็คือปากต้องอิ่มนะครับขอบปากต้องชัดมุมปากต้องยกปากต้องปิดสนิทด้วยปากล่างต้องใหญ่กว่าปากบน 1.5 เท่าปัญหาของเราอย่างนึงคือปากปิดไม่สนิทใช่ไหมครับมันมีเป็นช่องอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
เงินไหลหมดครับมันไม่ดูดซับเนี่ยเราจะทำให้ปากมันดูดซับนะครับคือเก็บเงินได้หาเงินเก่งเนาะพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะโอเคงั้นก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับว่าปากสายเกาดูดซับจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะหลังจากที่เน็ตฉีดฟิลเลอร์ปากเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ส่องกระจกแล้วนะคะเน็ตรู้สึกถูกใจมากค่ะ แล้วก็ชอบมากค่ะ คุณหมอนะคะจะค่อยๆฉีดทีละข้างทีละข้างนะคะ ทีละนิดแล้วก็จะให้เราส่องกระจกดูเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะพอใจนะคะ ก็ถูกใจมากค่ะ อีก 7 วันนะคะ คุณหมอจะนัดมาดูผลอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะหลังจากเน็ตฉีดฟิลเลอร์ครบ 7 วันนะคะ วันนี้ก็ได้เข้ามาพบกับคุณหมอโกวิทที่คลินิกนะคะเน็ตรู้สึกชอบมากเลยค่ะ ชอบปากตัวเองมาก ดูแบบมันสวยขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกนะคะเน็ตมีปัญหาคือไปทำปากกระจับมาค่ะ แล้วทีนี้ปากมันบางเกินไปค่ะ ก็เลยเข้ามาฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอโกวิทค่ะ ก็หลังจากฉีดไปนะคะ ก็ดูดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเราขายออนไลน์ด้วยค่ะ แล้วก็แบบมีความดึงดูดผู้คนมากขึ้นค่ะ ตอนฉีดนะคะเน็ตก็ไม่ได้เจ็บเลยนะคะ แต่ว่าจะเจ็บแค่เข็มแรกค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็ฉีดได้เรื่อยๆค่ะสำหรับของเน็ตนะคะ เป็นเคสแก้ปากกระจับนะคะ เพราะว่าเน็ตทำปากกระจับมานะคะ แล้วก็ปากมันบางมากค่ะ แล้วก็ดูไม่สวยนะคะ คุณหมอก็เลยฉีดฟิลเลอร์ปากกระจับให้ทำให้ปากดูสวยขึ้นนะคะ ดูอวบอิ่มขึ้น แล้วก็เข้ากับโหงวเฮ้งของเน็ตเองนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนเน็ตนะคะ ให้เข้ามาปรึกษากับคุณหมอที่คลินิกได้เลยนะคะ คุณหมอใจดีมากค่ะ แล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ บ๊ายบาย